เปิดตำนาน เพื่อนสนิทสมัยมัธยมของฉันคนหนึ่งถูกรถชนเสียชีวิต กว่าที่กลุ่มเพื่อนสนิทที่เหลืออีกห้าคน รวมทั้งฉันที่ไปเรียนต่อคนละจังหวัด จะกลับมารวมตัวได้สำเร็จ งานศพของเขาก็เสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเราเลยนัดกันว่าจะขับรถไปเยี่ยมสถานที่บรรจุอัฐิของเขา ที่ตั้งอยู่ในสุสานของวัดป่า ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เงียบสงบ และห่างไกลจากบ้านเรือนของผู้คน เราไปถึงสุสานประมาณเที่ยงคืนพอดี ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงัดและมืดมิด ในขณะที่เรากำลังยืนอยู่รอบที่บรรจุอัฐิ เพื่อนๆก็เริ่มเล่าถึงเรื่องราวดีๆของเพื่อนที่เสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นาน พวกเราก็ได้ยินเสียงที่แผ่วเบาของผู้หญิงในวัยชราลอยมาตามลม เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มกวาดไฟฉายไปรอบๆ และพบผู้หญิงชราผมยาวสีหมอก ทั้งหัวสวมชุดสีขาวคลุมยาวขาดลุ่งลิ่ง ยืนอยู่ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตร ในตอนนั้น ที่ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามพูดกับพวกเราด้วยประโยคที่เอื้อนยาวอย่างน่าประหลาด
หนู ยายต้องการให้ช่วย
พวกเราทั้งหมดยืนนิ่ง เพราะกำลังอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็น หญิงชราปริศนาเดินใกล้เข้ามา พร้อมกับพูดคำเดิมซ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิม เมื่อเราทั้งห้าคนอยู่ในระยะมองเห็นอย่างชัดเจน อยู่ๆ เธอก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง แล้ววิ่งเข้าหาพวกเราอย่างรวดเร็ว ด้วยความหวาดกลัว พวกเราพากันวิ่งไม่คิดชีวิต กลับไปที่รถยนต์ที่อยู่ปากทางเข้าสุสาน พวกเรากระโจนเข้าไปในนั้น แล้วรีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่รถขับหนีออกมาห่างได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ขณะที่กำลังโล่งใจว่าหนีจากเงื้อมมือของหญิงชราที่แสนน่ากลัวได้สำเร็จ พอถึงหัวโค้งก็มีไฟถนนเพียงแห่งเดียว ในช่วงหลายร้อยเมตร ฉันก็ต้องขนหัวลุกทั้งตัวอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าหญิงชราคนนั้นยืนอยู่ใต้เสาไฟฟ้า มันเป็นไปได้ที่มนุษย์จะวิ่งมาดักรอรถยนต์ได้รวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ทันทีที่รถวิ่งผ่าน เธอก็กรีดร้องออกมาราวกับกำลังเจ็บปวดอย่างมาก มันน่ากลัวที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาตลอดทั้งชีวิต พร้อมกับพยายามวิ่งไล่ตามรถอย่างสุดชีวิต อย่างไรก็ตาม ด้วยความเร็วของรถยนต์ที่เหนือกว่ามาก ในที่สุดพวกเราก็ทิ้งเธอไว้ในความมืดเบื้องหลัง และพวกเราไม่เคยคิดที่จะกลับไปเยือนสุสานแห่งนั้นอีกเลย